สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราก็เดินทางกันแล้วนะครับ เราจะไป เที่ยวที่ไหนกันดีครับวันนี้ <laughs> วันนี้นะครับเราก็จะไป อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ เราเคยไปกางเต็นท์มาแล้วครับครั้งหนึ่งครับ แต่เรายังไม่เคยทำคลิป ครั้งนี้เราก็จะลองไปกางเต็นท์แล้วก็ทำคลิปนะครับ พอดี วันนี้นะครับเรา ได้เต็นท์ใหม่มาหนึ่งหลังนะครับ เป็นเต็นท์ Vidalido นะครับ Instant XL นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ยังไม่เคยกางนะครับ น่าจะ ไปกางครั้งแรกนะครับ ที่น้ำหนาวนี่นะครับ คอยดูกันนะครับว่า จะกางมาใช้เวลากางนานไหมนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยกางครับ เพราะว่าจะลองกางที่บ้านก็กางไม่ได้ครับ เพราะว่ามันใหญ่มากครับ เต็มห้องครับ เลย ต้องไปลองสถานที่จริงกันเลยครับว่า จะกางรอดไหมนะครับ แล้วก็เอามาเต็นท์เดียวเลยครับ เต็นท์สำรองก็ไม่ได้เอามานะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผม
อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว เป็นอุทยานที่มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีครับ และ ยังมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด เช่น ช้างป่า เสือ เก้ง กวาง กระทิง วัวแดง เป็นต้นครับ และนอกจากนี้นะครับที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนี้นะครับ ก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของนกสวยๆงามๆอีกหลายชนิดด้วยครับ เช่นนกขุนแผนหัวแดง นกขุนแผนธรรมดา นกพญาไฟ ไก่ป่า ไก่ฟ้า เป็นต้นครับ สำหรับจุดประสงค์ที่เรามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวในครั้งนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เราก็จะทำการทดลองกางเต็นท์ใหม่ของเราครับ เราได้เต็นท์ใหม่มาหนึ่งหลังครับ เต็นท์ Vidalido Instant XL ครับ จุดประสงค์ที่สองของเราก็คือ เพื่อจะพักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางธรรมชาติสวยๆ แล้วก็ที่มีอากาศหนาวเย็นครับ จุดประสงค์ที่สามก็เพื่อจะ เดินตามหานกสวยๆถ่ายครับ ว่าจะว่าจะมีนกสวยๆอะไรให้เราถ่ายบ้างนะครับ เรา เดินทางมาจากจังหวัดพิจิตรมาอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ด้วยระยะทางประมาณ สองร้อยสิบ กิโลเมตรนะครับ เรามาถึงทางเข้าอุทยานนะครับ เราก็ จ่ายค่า บริการที่ด่านเก็บค่าบริการนะครับ คนละ สี่สิบ บาท ค่ายานพาหนะนะครับ สามสิบ บาทครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ขับรถต่อไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวภายในอุทยานครับ เพื่อที่จะจ่ายค่าค้างแรมคนละ สามสิบ บาท จ่ายค่าประกันภัยคนละ สิบ บาท แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการเลือกที่กางเต็นท์กันเลยครับ โดย เราเลือกที่ได้ตามต้องการนะครับ เราเลือกใกล้ ห้องน้ำครับ เพราะว่าเพื่อความสะดวกในการเข้าห้องน้ำในเวลากลางคืนครับ พอเราเลือกที่กางเต็นท์ได้นะครับ เราก็ช่วยกันกางเต็นท์นะครับ ซึ่งโดยรวมๆแล้วนะครับ เต็นท์ Vidalido Instant XL นี้นะครับ ก็ถือว่ากางไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นการกางครั้งแรกของพวกเรานะครับ เราก็เลยอาจจะยังดูงงๆอยู่บ้างนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ เราก็กางกันจนสำเร็จจนได้ครับ สำหรับเต็นท์ Vidalido Instant XL นี้นะครับ ก็มีขนาดกว้าง สองร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ยาว สองร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งถือว่าเป็นเต็นท์ขนาดใหญ่ สามารถนอนได้หลายคนนะครับ ซึ่งน่าจะนอนได้สี่คนแบบสบายๆเลยครับ แต่พวกเรานะครับนอนกันแค่สองคนนะครับ ยิ่ง เหลือที่ไว้สำหรับเก็บของต่างๆภายในเต็นท์ได้แบบกว้างขวางมากเลยครับ เต็นท์ Vidalido Instant XL นี้นะครับ กำลังเป็นที่นิยมของ นักท่องเที่ยวที่นิยมการกางเต็นท์ ตามอุทยานต่างๆครับ เพราะน่าจะเป็นด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นเต็นท์ที่กางง่ายไม่ยุ่งยาก มีขนาดใหญ่ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ ซึ่ง หลังจากที่เราได้กางเต็นท์ Vidalido Instant XL และได้นอนไปหนึ่งคืนนะครับ เราก็รู้สึกชอบเต็นท์หลังนี้มากนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ เป็นเต็นท์ที่กางง่าย เก็บง่าย ไม่ยุ่งยาก แล้วก็ เราก็จะพยายามดูข้อดีข้อเสียของเต็นท์ต่อๆไปนะครับ แล้วก็จะหาที่กาง แล้วก็ดูข้อดีข้อเสียไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ เรามีหรือเราพบข้อดีข้อเสียต่างๆนะครับ เราก็จะ นำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้ต่อไปด้วยนะครับ หลังจากที่เรากางเต็นท์และจัดของเข้าเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เริ่มเดินตามหานกสวยๆถ่ายกันครับ เดินตามหาบริเวณรอบๆลานกางเต็นท์ที่เรากางนี่แหละครับ ซึ่งนกส่วนใหญ่ที่เราพบนะครับ ก็จะก็จะมี นกกระรางหัวงอก นกขุนแผน นกปีกลายสก๊อต ซึ่งนกทั้งสามชนิดนี้นะครับ ก็ เดินไปบริเวณไหนๆครับ ก็ต้องเจอแน่นอนครับ โดยเฉพาะนกกระรางหัวงอกกับนกขุนแผนนะครับ เป็นนกที่เชื่องนะครับ เชื่องมากสำหรับอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนี้นะครับ ก็จะลงมาหากินใกล้ๆกับ ที่กางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวเลยครับ ส่วนเจ้านกปีกลายสก๊อตนะครับ ก็มักจะเกาะอยู่บนยอดไม้สูงๆนะครับ แต่เราก็จะพยายามถ่ายนกปีกลายสก๊อตมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะเป็นนกที่เราก็ไม่ได้เจอบ่อยนะครับ เราเจอครั้งนี้หลายตัวเราก็ดีใจ มากครับ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สายตาของผมนะครับ ก็ไปสะดุดกับอะไรบางอย่างนะครับ ที่คล้ายกับใบไม้แห้งสีน้ำตาลนะครับ แต่พอลองดูดีๆนะครับ ไม่ใช่ใบไม้นะครับ กลายเป็นหางนกของขุนแผนหัวแดงตัวเมียนะครับ เราดีใจมากครับที่ได้เห็นนะครับ ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ รู้สึกร้อนรนมือไม้สั่นนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้เจอนกขุนแผนหัวแดง แบบใกล้ๆแบบนี้นะครับ ระหว่างที่เราถ่ายเจ้านกขุนแผนหัวแดงนะครับ ก็มีนกสาลิกาเขียวนะครับ บินมาอีกสองตัวนะครับ แต่เราก็หามุมดีๆถ่ายไม่ได้เลยครับ เลยได้แต่ข้างหลังมานิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราครับเราก็ตามถ่ายเจ้านกขุนแผนหัวแดงทั้งตัวเมียตัวผู้เลยครับ ที่ทยอยมาให้เราถ่ายนะครับ แต่ก็ถ่ายได้ระยะไกลๆนะครับ จากนั้นนะครับท้องฟ้าก็มืดนะครับ แล้วก็นกก็เริ่มบินหนีไปนะครับ เราก็เลยหยุดถ่ายครับ แล้วเตรียมกลับไปที่เต็นท์เราครับ เรากลับมาที่เต็นท์นะครับ เราก็ไปจัดการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า กินอาหารมื้อเย็นกันครับ ซึ่งอาหารมื้อเย็นนะครับ เราก็เตรียมมาจากบ้านของเราแล้วนะครับ เราซื้อมาจากพิจิตรนะครับ ก็คือเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่ครับ กินเสร็จแล้วนะครับ เราก็แปรงฟันเตรียมเข้านอนกันเลยครับ
ราตรีสวัสดิ์
สวัสดีครับ คืนนี้เราอยู่กันที่น้ำหนาวแล้วครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ สิบ สิบเก้า สองสาม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สิบเจ็ดองศานะครับ ก็ หนาวครับ เสื้อสามชั้นแหละ อยู่ข้างนอกไม่ได้นะครับ น้ำค้างลงนะครับ ก็ หนาวเหมือนกัน เย็นสบายๆ เฮ้ย ยังไงวะ หนาวเย็นสบายๆ
หนาวเย็นสบาย
วันนี้เราอยู่กับเต็นท์ใหม่ของเรา ก็จะกว้างๆหน่อย
หนาวไม่หนาวห่มผ้า
นี้เช้านะครับ ก็จะไปถ่ายนกกันนะครับ คืนนี้ก็จะนอนกันหัวค่ำนี่นะครับ เพราะเราเป็นคนนอนหัวค่ำกันอยู่แล้ว
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กับอุณหภูมิเช้านี้ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศานะครับ เราก็ตื่นมาทำอาหารเช้ากันเล็กๆน้อยๆเหมือนเช่นเคยนะครับ เมนูที่เราทำกันก็คือ กาแฟร้อนขนมปังแล้วก็ไส้กรอกครับ เรากินกาแฟกันไป ก็วางแผนกันไปนะครับ ว่าจะเริ่มตามหาเจ้านกขุนแผนหัวแดงบริเวณไหนดี เราก็ได้ข้อสรุปว่าเราต้อง ไปตามหาเจ้านกขุนแผนหัวแดงบริเวณที่เจอครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้กันครับ ก่อนที่เราจะไปเดินตามหานกสวยๆในเช้าวันนี้นะครับ เราก็มาเช็คอินบริเวณจุดวัดอุณหภูมิของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวกันก่อนครับ เราเริ่มเดินตามหานกสวยๆกันครับ โดยนกที่เราเจอก็จะเป็น นกหัวขวานเขียวหัวดำครับ ที่กำลังหากินอยู่ที่บนพื้นดินหนึ่งตัวครับ เราเดินถ่ายนกอยู่ไม่นานนะครับ และแล้วนกที่เราตามหาและอยากเจอนะครับ เจ้านกขุนแผนหัวแดงนะครับ ก็โผล่ออกมา หาเราแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ เจ้านกขุนแผนตัวเมียนะครับ บินมาเกาะใกล้ๆเราเลยครับ เราอึ้งไปเลยครับ ไม่คิดว่าเจ้านกขุนแผนหัวแดงนะครับ จะบินเข้ามาใกล้เรามากขนาดนี้ครับ เราก็ถ่ายเจ้านกขุนแผนหัวแดงกันแบบรัวๆเลยครับ ถ่ายแบบไม่ยั้งครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกครับที่นกขุนแผนเข้าใกล้เรามากขนาดนี้นะครับ เราเคยเจอเจ้านกขุนแผนหัวแดงนี้นะครับที่ช่องเย็นนะครับ แต่ก็เจอแบบระยะไกลๆนะครับ อยู่บนยอดไม้สูงๆนะครับ ถ่ายยากครับ แต่วันนี้ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนี้นะครับ เจ้านกขุนแผนหัวแดงนี้ตัวนี้ครับ ตัวเมียเนี่ยครับ บินเข้ามาใกล้เรามากครับ ใกล้แบบสุดๆไปเลยครับ ส่วนเจ้าขุนแผนหัวแดงตัวผู้นะครับ ก็บินตามมาห่างๆครับ แต่ก็อยู่ในระยะที่ให้เราถ่ายรูปสวยๆได้ครับ ซึ่งการที่เราได้เจอเจ้านกขุนแผนหัวแดงตัวผู้ตัวเมียสองตัวนี้นะครับ ในเช้าวันนี้ของเราที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนี้นะครับทำให้เรารู้สึกรักอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ทำให้เรามีความสุข เป็นสถานที่แรกที่เจ้านกขุนแผนหัวแดงนะครับ บินเข้ามาเกาะใกล้ๆให้เราถ่ายแบบระยะใกล้ชิด โดยที่เราไม่ได้ใช้บังไพรเลยนะครับ บอกได้คำเดียวเลยครับว่ามีความสุขแล้วก็ประทับใจแบบสุดๆไปเลยครับ และก็จะกลับมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว กลับมาหาเจ้านกขุนแผนหัวแดงอีกแน่นอนครับ ในบริเวณจุดวัดอุณหภูมิของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ก็ยังมีดอกพญาเสือโคร่งให้เราชมกันอยู่นะครับ ซึ่งนอกจากดอกพญาเสือโคร่งแล้วครับ ก็ยังมีนกเขียวก้านตองปีกสีฟ้านะครับ ที่มาหากินที่บริเวณต้นดอกพญาเสือโคร่งนี้นะครับ เราก็ได้ถ่ายรูปเจ้านกเขียวก้านตองปีกสีฟ้านี้มาด้วยครับ นอกจากเจ้านกขุนแผนหัวแดงนะครับ เราก็ยังได้ถ่ายนกต่างๆอีกหลายชนิดนะครับ ซึ่งนกที่เราถ่ายได้ก็จะมีนกหัวขวานใหญ่ หงอนเหลือง นกพญาไฟสีกุหลาบ นกพญาไฟใหญ่ นกไต่ไม้หน้าผากกำมะหยี่ นกขมิ้นหัวดำใหญ่ เหยี่ยวทะเลทราย แล้วก็ไก่ป่าครับ จากนั้นช่วงเวลาใกล้ๆเที่ยงครับ เราก็กลับมาที่เต็นท์นะครับ มากินอาหารกันแบบง่ายๆนะครับ แล้วเราก็เริ่มเก็บเต็นท์ เก็บของต่างๆขึ้นรถนะครับ ซึ่งหลังจากเราที่เก็บของต่างๆขึ้นรถแล้วนะครับ เราก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ เตรียมตัวเดินทางกลับพิจิตรกันนะครับ ครับสำหรับ คลิปเที่ยวน้ำหนาว นอนเต็นท์ Vidalido Instant XL แล้วถ่ายเจ้าขุนแผนหัวแดงของเรา ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปของเรา ขอขอบคุณท่านที่เข้ามาชมคลิปของเรา ขอขอบคุณท่านที่ช่วยกดติดตามให้เรา เจอกันใหม่คลิปต่อไปของพวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับผม